สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel วันนี้แหม่มลดาจะพาไปเรียนทำขนมเปี๊ยะไส้ไข่เค็มกันค่ะ
แห้ง
และตรงเนี้ยมันจะหดลงแล้วพอพี่เอาไปห่อปุ๊บโอ้โหแม่งแตกเป็นผงเป็นผงเลย
ติดตามชมคลิปให้จบนะคะและถ้าหากว่าชอบก็ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์
อ๋อโอเคโอเค
กด subscribe เป็นกำลังใจให้แหม่มลดาด้วย
อืม
ขั้นตอนแรกเราเตรียมไส้ขนมเปี๊ยะก่อน หั่นไข่เค็มและนำไปอบ เมื่อไข่เค็มเย็นแล้วนะคะ นำมาห่อด้วยถั่วกวนค่ะ วันนี้เราจะทำขนมเปี๊ยะหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นนะคะ อาจารย์สาธิตให้นักเรียนดูทุกขั้นตอนค่ะ อบควันเทียนแป้งไว้ก่อนนะคะ ร่อนแป้งเพื่อเตรียมทำชั้นนอกและชั้นในค่ะ สูตรขนมเปี๊ยะก็ตามนี้เลยนะคะ วิธีทำแป้งชั้นในค่ะ ผสมส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็นวดด้วยมือ ผสมส่วนผสมแป้งชั้นนอกเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็นวดด้วยมืออีกเช่นกันค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนรู้สึกว่าแป้งนุ่มแล้วก็ไม่ติดมือ ทั้งแป้งนอกและแป้งในค่ะ เมื่อนวดแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำแป้งทั้งแป้งนอกและแป้งในไปชั่งน้ำหนักค่ะ
ไม่ได้โรยแป้งมันก็ยิ่งแห้งอ่ะดิ
แป้งนอกหนัก ยี่สิบแปด กรัมนะคะ ส่วนแป้งในหนัก สิบสี่ กรัมค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะแล้วก็ไปวางทับกันค่ะ
ห่อ ห่อ ห่อได้เลย
นักเรียนทุกคนร่วมด้วยช่วยกันนะคะ จนงานเสร็จค่ะ จากนั้นอาจารย์เริ่มสาธิตวิธีการคลึงแป้งนะคะ ผิวขนมเปี๊ยะจะสวยงามเป็นชั้นๆ ก็อยู่ที่ขั้นตอนนี้แหละค่ะ นำแป้งที่พับนะคะ และคลึงเรียบร้อยนะคะ มาแผ่ให้กว้างนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ลงไปค่ะ เสร็จแล้วทาผิวหน้าด้วยไข่และนำไปอบ อบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ จนได้ขนมเปี๊ยะที่สุกสวยงามแบบนี้ละค่ะ ขนมเปี๊ยะสูตรนี้นะคะ ไส้แน่นๆนะคะ แป้งที่หุ้มไส้บางมาก แล้วก็หอมมากด้วยค่ะ อร่อยมากด้วยนะคะ